สวัสดียามเช้านะคะสำหรับไร่ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ของเรานะคะ ขอบคุณข้าวโพดฝักโตๆของเรานะคะ และขอบคุณความสวยงามของข้าวโพดของเรา และก็ขอบคุณ สวนเกษตรที่เป็นรายได้หลักของเราคือไร่ข้าวโพดของเรานะคะ ขอบคุณมากๆค่ะฝักข้าวโพด ขอบคุณราคายังงดงามเหมือนเดิมสำหรับชาวไร่ข้าวโพดของเรานะคะ ที่การปลูกข้าวโพดของเราตอนนี้นะคะ เป็นสวนเกษตรรายได้หลักของเราไปแล้ว นี่คือเม็ดข้าวโพดของเรานะคะ เต็มเม็ดเต็มหน่วยเลยนะคะสำหรับข้าวโพด ผืนนี้ของเรานะคะ ฝักแห้งๆแบบนี้นะคะ อายุร้อยวันนะคะ อีกหนึ่งสัปดาห์นะคะ เราก็จะเกี่ยวได้แล้วนะคะ เราก็จะได้เงินกันแล้ว ส่วนฝั่งด้านนี้นะคะ ยังเขียวๆอยู่นะคะข้าวโพดยังเขียวๆอยู่นะคะ อายุเจ็ดสิบวันนะคะเจ็ดสิบวันก็จะเจอกันอีกทีนึงก็หนึ่งเดือนนะคะ อีกหนึ่งเดือนนะคะ ก็จะได้เกี่ยวนะคะสำหรับการทำไร่ข้าวโพดของเราตอนนี้นะคะ ถือว่าประสบผลสำเร็จในการปลูกแล้วก็ในในราคาที่เราได้ผลตอบแทนมานะคะ แล้วก็ในร่องที่เราเก็บหยดน้ำนี้นะคะ เพื่อนๆจะเห็นว่าเราทำเกษตรผสมผสาน ระหว่างที่เราทำพืชไร่อายุสั้นอย่างไร่ข้าวโพดนี้นะคะ เราก็ปลูกทุเรียนนะคะ ทุเรียน ทุเรียนอำเภอคอนบุรีนะคะ ขึ้นชื่อแล้วนะคะสำหรับทุเรียนของเรานะคะ ดูนะคะ ต้นทุเรียนของเรานะคะ งามๆนะคะ ปลูกเป็นแถวไปเลยนะคะสำหรับทุเรียนของเราวันนี้เราก็พามาเยี่ยมชมนะคะ ขอบคุณพื้นดินผืนนี้ที่คุณพ่อคุณแม่ทิ้งไว้ให้เรานะคะ เป็นมรดกตกทอดนะคะ เราก็จะเก็บไว้ให้รุ่นลูกรุ่นหลานนะคะ ส่วนทุเรียนนี้คะเมื่อเขาโตขึ้นเขาก็จะเป็นไม้ผลที่ขายได้ตลอดนะคะสำหรับอำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมาของเราที่เราปลูกสวนผลไม้ทุเรียน กินแล้วอร่อยนะคะสำหรับไร่ดินน้ำลมฝนก็ปลูกแล้วนะคะ เป็นแถวไปเลยนะคะ ขอบคุณความเป็นธรรมชาติของไร่เรา ขอบคุณ ทุกๆอย่างที่ทำให้ไร่ของเรา มีในวันนี้ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ สนใจทำเกษตรผสมผสานอย่างเรานะคะ เราต้องเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะคะการที่เราจะ ประสบผลสำเร็จก็ไม่ได้ว่าเราจะเพิ่งทำนะคะ เราทำหลากหลายมานะคะ ทำ ไปเรื่อยๆนะคะจนกว่าเราจะเจอสิ่งที่ใช่นะคะ นี่คือสิ่งที่ใช่พืชอายุสั้นนะคะ สี่เดือนนะคะได้เก็บเกี่ยวได้เงินมาแล้วนะคะอันนี้นะคะเราทำรอบที่สองนะคะสำหรับ ฝั่งนี้นะคะแปลงนี้ อายุหนึ่งร้อยวันสำหรับแปลงนี้นะคะที่เขียวๆแบบนี้นะคะ อายุเจ็ดสิบวันนะคะ เราเกี่ยวแปลงนี้เสร็จ หนึ่งเดือนเราก็มาเกี่ยวแปลงนี้เงินเราก็ จะเป็นขั้นบันไดไปนะคะเพื่อนๆ การดูแลไร่ข้าวโพดของเราก็ไม่ยากนะคะแค่มีน้ำนี่คือหยดน้ำของเรานะคะที่เรา เก็บ ไว้รอบต่อไปนะคะ นี่ข้าวโพดเราก็จะเริ่มแล้วนะคะได้แล้วนะคะนี่เก๋แล้วนะคะนี่ อีกหนึ่งอาทิตย์นะหนึ่งสัปดาห์นะคะก็จะได้เกี่ยวแล้ว การทำอะไรที่ ได้ผลผลิตที่ดีแล้วเนี่ยเราก็อยากมาแชร์ให้เพื่อนนะคะ ที่มีไร่นะคะแล้วก็มีน้ำนะคะก็สามารถทำได้นะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนเราก็จะใช้น้ำหน่อยน้อยหน่อยนะคะสำหรับที่มากับสายน้ำหยด เพราะว่าเราจะมี น้ำจากธรรมชาตินะคะคือน้ำฝนนะคะมาช่วยลดให้เราทำให้ข้าวโพดเราฝักโตๆแบบนี้นะคะฝักโตๆแบบนี้ นั่งอยู่กับต้นทุเรียน ธรรมชาติ ให้เรามานะคะ พี่ฝนเป็นคนชอบธรรมชาติ ให้อะไรเรามาเราก็ดูแลให้ดีๆเมื่อเราดูแลดี พี่ฝนมั่นใจว่าสิ่งนั้นก็จะตอบแทนเรา ได้ดีเหมือนกันนะคะ เหมือนกับ ไร่ข้าวโพดของเรา เมื่อเราปลูกแล้วเราดูแลเขาอย่างดี เขาก็ให้ผลผลิตที่ดีงามให้กับเรา นี่นะคะนี่นะคะ ส่วนนี้คือต้นทุเรียนที่เรา กำลังลงนะคะลงไปแล้วนะคะเป็นแถวยาวไปนู่นเลย เดี๋ยวรอกินทุเรียนที่ไร่ดินน้ำลมฝนกันนะคะ การปลูกข้าวโพดของเรานะคะ ถึงแม้ว่าไร่เราไม่เยอะ แต่เราก็ทำไปเรื่อยๆ เป็นขั้นบันไดไปนะคะ ก็ทำให้ เราใช้ชีวิตที่อยู่บนโลกใบนี้อย่าง มีความสุขได้นะคะ ไม่ต้องคิดเยอะนะคะ ต้นไม้งาม อย่างเขียวชอุ่มอย่างนี้ชีวิตเราก็ต้อง เขียวชอุ่มแบบนี้เหมือนกันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ชาวไร่อย่างเราด้วยนะคะ ไปแล้วนะจ๊ะ บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย